ท่านเป็นกุมารแพทย์และยังมีความเชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกันสาขาจิตวิทยาชุมชน และเวชศาสตร์ครอบครัว วันนี้ท่านนำมาเสนอค่าผ้าทอที่แสดงถึงวิถีชีวิต ของชาวไทยล้านช้างที่อุตรดิตถ์เป็นผ้าทอที่ปักหรือหรือเรียกว่าจกที่แสดงวัฒนธรรมการใช้ชีวิตลงบนผืนผ้า
This, this, This is a brocade silk fabric with the lifestyle patterns of the Lan Chang people.
ผ้าวิถีชีวิตเป็นผ้าจกเก่าลายโบราณที่ทอสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย ถ้าใครได้ครอบครองจะถือว่าเป็นผู้มีวาสนา ผ้าทอผืนนี้ทอด้วยเส้นไหมทั้งตัวยืนและตัวจก เป็นเส้นไหมแท้จากกลุ่มผ้าทอบ้านกกต้อง ตำบลฟากท่า จังหวัดอุตรดิตถ์นางแบบท่านต่อไป ท่านจะมากับผ้าไหมมัดหมี่ที่เป็นเอกลักษณ์ของมุกดาหาร ขอเชิญพบกับแพทย์หญิงนิสนาสิงหาคำ
This is Dr. Nisana Singhakham. She's an obstetrics and gynecologist.
ผ้ามัดหมี่ลายแก้วมุกดา เป็นผ้าเอกลักษณ์ประจำจังหวัดมุกดาหาร เป็นการนำลายผ้าโบราณมามัดเป็นลวดลาย และย้อมสีบนเส้นไหม และทอเป็นผืนผ้า แต่ละลายมีเอกลักษณ์และความหมายสำหรับจังหวัดมุกดาหาร
This is Matmi Kaew Mukda, a unique textile of Mukdahan. It is used of an ancient fabric patterns tied into patterns dyed on silk threads and woven into fabric. Each pattern has its own identity and meaning for Mukdahan province.
นางแบบท่านต่อไปของเราแพทย์หญิงวรัญญาสิริธนาสาร วันนี้ท่านมาด้วยชุดสองส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนเสื้อจะเป็นลูกไม้ฝรั่งเศสบางเบานิยมใส่ในตั้งแต่รัชกาลที่ 5 ถึงปลายรัชกาลที่ 7
This is Dr. Ranya Siritanasan. She's an obstetric and gynecologist specialized in reproductive endocrinology and infertility. Now she's in the fabric from King Rama V. The top is made of light French lace popular during the reign of King Rama V until the end of the reign of the King Rama VII.